คุยลี่เหรอ
แล้วซอยซ่านี่ว่าไงครับรอ
ซอยซ่าเดี๋ยวไปพรุ่งนี้เดี๋ยวเอามันพรุ่งนี้วันวันนี้ไปซ้อมก็ได้หลังรี
ได้หลังสามทุ่มนะพี่เนาะ
ไอ้วันนี้หลังสามทุ่มไปหาซ้อมป่ะแล้วพรุ่งนี้ไปกระทืบมันกันซอยซ่าใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่พี่
พรุ่งนี้ต้องมานะ โอเคไหม
เดี๋ยวเบลล่างนะครับพี่แลน
เฮ้ยวันนี้วันนี้วันนี้ไปซ้อมนะวันนี้ไปซ้อมพรุ่งนี้พรุ่งนี้มี story นะ เออมึงมาเล่าให้พี่เปาฟังหน่อยดิ มาเล่าให้พี่เปาฟังหน่อย
ได้ครับพี่ผมเล่าให้ฟังครับพี่
กระเป๋าสองเจ็ดศูนย์หนึ่ง
พี่
สองเจ็ดศูนย์เหรอครับ
เงินอยู่กับพี่เปากี่ M ครับสองเจ็ดศูนย์หนึ่งครับ
เดี๋ยวผมขอเพื่อนเพื่อน
อยู่ ยืมยืมพี่เปาครับมันยืมพี่เปาผมไม่มีเงินติดตัวแล้ว
ให้มีเลอเรา
ไม่มีเรื่องแล้วก่อนก็ได้เดี๋ยวคนอื่นชุบก็ได้มั้ง
ลุงเด่นเลเวลล่างเลย
รอพี่เปารอมีเลอ
อยู่เลเวลล่างแล้วครับพี่
เลเวลล่าง
อะไรนะพี่
ครับ
ครับ
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวเราลองเล่าให้ฟัง
ก็ได้พี่ลองซ้อมมากูดู
เธอเธอเธอ
เรื่องมันเป็น
อันนี้อันนี้พี่พี่นี่พี่ชายเราชื่อพี่เปา
สวัสดีครับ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 
ครับพี่
สวัสดีครับ
พี่เปาครับสวัสดีครับพี่
ครับครับ
เออคือผมไปเล่น airdrop ห้าครับพี่และทีเนี้ยคือมันมันมีทั้งหมดห้าแก๊งสามแก๊งคือเสร็จแล้วมีเรามีกากีนังแล้วก็มีซอยซ่าส่วนอีกสองแก๊งก็คือเล่นกันอยู่
อืม
แล้วเหมือนซอยซ่าเขารีบอะครับพี่แบบว่าเขาอะอยากให้แบบจับกันก่อนเลยแล้วก็แบบไปรอแล้วทีเนี้ยผมก็แค่บอกว่ารอก่อนก็ได้ครับพี่ผมพูดดีๆกับเขานะผมบอกว่ารอก่อนก็ได้ครับพี่เล่นพร้อมกันอ่ะแล้วเขาทีเนี้ยเขา
มี overlay ด้วยใช่ไหม
ใช่ครับมี overlay ครับพี่
อ่า
อันนี้เนี้ยผมก็เลยบอกว่ารอก่อนผมบอกรอก่อนก็ได้สองรอบอะครับพี่อ่ะแล้วทีเนี้ยเขาก็อธิบายจนแบบผมเริ่มรำคาญแล้วผมก็เลยบอกว่างั้นจับเลยก็ได้ครับ
เออเออเออ
แล้วทีเนี้ยเขาก็ทำเสียงแบบแบบดูถูกอะแบบล้อหลอกอะเออผมก็บอกว่าพูดดีๆก็ได้ครับพี่มีการอะไรกันอ่ะทีเนี้ยมันก็ด่าผมเลยว่าแล้วมึงเป็นควยในสัตว์มึงมีอาการตัวแรกกันนะมึงแบบอย่างเงี้ยพี่เออแล้วก็ด่าผมไม่หยุดเลยผมก็เลยวิ่งหนีออกมาพี่ผมกลัวผมไอ้นี่ไม่ไหวผมก็แบบไม่อยากด่าสวนอ่ะ
คือ
ทีนี้ผมก็เลยเรียกพี่พี่พี่ตอนอะไรเงี้ย
อ่าคือคือตอนเนี้ยผมก็ผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเข้าไปเรียกเลยไปเรียกมามันมันได้เล่นเลยไงพี่เพราะว่าสล็อตตอนเนี้ยขาดอาขาดจริงๆอ่ะมีพี่เปาแล้วก็โอชาที่ยังไม่มาด้วยแล้วก็อีกคนหนึ่งใครไม่รู้มันมันว่างสามสล็อตไงแต่ถ้ามีเรียกพี่เปามาอยู่ก็เป็นเท่าไหร่ยี่สิบสามขาดอีกสองไอโอชาไม่อยู่คนนี้และอีกคนหนึ่งใครไม่รู้ที่ที่ขาดผมก็แล้วอีกอย่างหนึ่งแก๊งก็ยังไม่ได้ซ้อมกันด้วยครับผมก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งรีบร้อนเลย
เล่นพรุ่งนี้เหรอ
ใช่ครับผมว่าพรุ่งนี้พรุ่งนี้ดีไหมพี่เพราะว่าอย่างอย่างวันนี้ไปซ้อมก็ได้กับน้องมันอะสักชั่วโมงสองชั่วโมงเพราะว่ามันมีคนใหม่ด้วยไงพี่พวกไอซีพวกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่พี่แต่มัน
ซ้อมให้มันเนียบอะ
เลย
แล้วแล้วพรุ่งนี้ก็ค่อยไปไปหามันที่แลนด์ก็ลั่นเลย
มันบอกมันมันบอกว่า SMD ถ้าแบบข้องใจอะไรก็เจอสภาเลยมันบอกเงี้ย
ใช่ใช่
มันมันแบบมองโบชิบหายเลย
อาจจะลั่นก็ลั่นได้แต่ว่าก็ลั่นพรุ่งนี้สัก
ได้ครับ
อ่าใช่ครับ
งั้น
ผมกลัวแบบ
ว่าถ้าถ้าอยากหัวค่ำต้องสักห้าทุ่มไปหาอยู่แลนกันนะพี่แล้วมาเล่นพรุ่งนี้ไม่งั้นเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันได้เล่นดึกอีกนะ
ใช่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 
อันนี้จริงนะอันนี้จริงนะ
งั้น
ได้ได้เล่นกันใหม่ๆสักห้าทุ่มก็ไปได้แหละ
ห้าทุ่มไปหามาที่แลนด์ถูกไหม
วันนี้ใช่ไหม
ลูกพี่
ใช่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 
อ่า
แล้วสภาเขาจะตัดไปเป็นพรุ่งนี้ตอนตอนนู่นสองทุ่มอะไรเงี้ย
ได้ได้ได้แต่วันนี้ยังไงก็ต้องซ้อมนะซ้อมก่อน
ได้ครับพี่
กลัวแบบแม่งไปขนาดแม่งไปเสียให้สายสี่เฉยเลย
น้องน้องน้องไม่แล้วสมมติว่าถ้ามีด่ากันด่าอะไรตรงนั้นพี่ลั่นเลยไหมเนี่ยแทงได้เลยไหม
อะไร
จะลั่น
เอาลั่นเลยไหม
แล้วมันมี protect ไหมมันมี protect ไหมอ่ะ
มีเดี๋ยวพี่เขาเพิ่งเล่นจบเมื่อวาน
เอาเหรอเออว่ะ
เล่นกับแก๊งอะไร
สายสายสี่พี่
สายสี่แต่เขาแพ้สายสี่นะลูกพี่
เขาแพ้
จะตีกันเรื่องอะไร
แพ้ห้าสองหรือห้าสามนี่แหละครับ
อืมแล้ว
นั่นจะไว้ก่อน
แล้ววันนี้วันนี้อ๋อถ้าแพ้สายสี่ก็โอเคแล้วเขามีวันนี้เขามีรี่ไหมไอ้ไอ้เนี่ยไอ้สายซ่า
ไม่น่ามีอะพี่ต่อเอ้ยพี่ปอ
แต่ว่า วันวันที่ซ้อมล่าสุดเราแพ้เขา
เออเราแพ้เขายับเลยว่ะ
ไม่แต่วันนั้นมันไม่เป็นอาการมัน
ใช่เซตเดียวกันไหม
วันนั้นมึงเป็นอะไรกัน
ใช่ใช่ใช่วันนั้นเราเล่นกันแปลกจริงพี่
ผมว่านะเราเล่นจริงอะ story จริงอะมันไม่ต้องมีแผนหรอกมันอยู่ที่การแบบคุยกันมาก
เอาไอ้ตรงๆไหมผมอ่ะพี่เปาผมจะเล่าให้พี่ฟัง
นั่น
ไอ้ story อ่ะแผนแม่งอย่างดีเลยเหมือนตอนซ้อมกันเป๊ะอ่ะไปแพ้เขาเฉยเลยแต่กลับกันไอ้ฝ่ายตรงข้ามใช้แผนเดียวกับเรามันชนะเราอ่ะงงไหมสรุปมันเก็บเป็นเป็นเพราะแผนหรือว่าเพราะฝีมือฮะเฮีย
story มันใช้ความนิ่งดูพี่
เออ
story อ่ะพอถึงเวลาจริงอ่ะมันไม่มีแผนอะไรหรอกแผนอะไรก็ใช้ไม่ได้วิ่งใส่นัวว่ะ
เออจริงๆนะครับผมผมผมบอกเลยไอ้แผนห้าห้าอะไรน่ะลุงแม็กยังขำผมอ่ะ
ใช่
ไอ้ตอนกูถามหน่อยกูถามหน่อยไอ้แผนห้าห้าเนี่ยใครเป็นคนคิดวะมึงเหรอโอ้เขาบอกไม่ใช่ครับ
ไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์ครับ
ไม่ไม่พี่ไม่พี่
แผนเฮียอะไรกูไม่เคยเจอ
ไม่พี่ตาฟังพี่ตาฟังก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเรื่องแผนเอางี้พี่คิมพี่คิมพี่คิมมานี่คิมมานี่พี่คิมพี่คิมเลยต้องต้องมีคนช่วยนะ
เยอะหลักการเยอะอีกแล้ว
เอางี้เอางี้
ไม่ต้องมาหาแต่กูหรอก
คือแผนผมอ่ะห้าห้าคือผมเป็นคนคิดเอง
เด็กติด
เพราะว่าผม
คนในแก๊ง
ผมไปคิดมาผมไปดูแก๊งแก๊งหนึ่งเล่นมาเขาใช้ประมาณนี้ผมก็เลยเออลองมาปรับใช้แก๊งเราดู
แก๊งแก๊งอะไรอ่ะพูดเลย
ไอ้ไดมอนเฮดแต่ว่าไม่ใช่ไม่ใช่มันคือเซตพี่เกตอะไรผมก็ไปนั่งไปนั่งแกะมาเออมันก็พอก็
ใช้ได้ไหมล่ะ
ตอนซ้อม
นะ
ไม่พี่พี่ไม่พี่ฟังก่อนนะ
อ่ะ
คืออย่างนี้ตอนเราซ้อมอ่ะตอนเราซ้อมใช่ไหมคือเราชนะทุกแก๊งถามพี่กิตได้นี่พี่กิตยืนยันให้ผมได้ไหม
ว่าไงน้อง
อ่ายืนยันตอนซ้อม
ยักษ์มีเหตุผล
อ่าพอชนะปุ๊บพอเราชนะพอเราชนะปุ๊บทีนี้ผมก็เลยจะเออผมก็เลยเสนอแผนนี้ให้มันเล่นในเมืองลองเล่นในเมืองนั้นเพราะว่าเรายังไม่เคยมี story เลย
อ่ะสมมติเขาใช้แผนถ้าเขาใช้แผนห้าห้าเหมือนกันกับเราแล้วเขาชนะเราล่ะเราต้องใช้แผนอะไร
ไฟกลางไปเติมเยอะกว่าเขา
เราใช้แผนเฮี้ยวๆดิแล้วเราถนัดอ่ะเราถนัดแผน
เนี่ยผมมีแผนไม่ผมมีแผนอีกแผนนึงแต่ว่าผมกลัวโดนลำไงผมเลยไม่เอาผมกลัวโดนลำผมก็เลยไว้ก่อนดีกว่า
แผนอะไร
จริงๆนะมัน
แผนในใจ
แผนอะไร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 พูดได้พูดได้พูดได้
แค่เกมไงอ่ะ
ก็ถูกใจหน่อย
ก็คือ
ก็ถูกใจหน่อยดิกดไลค์อ่ะ
แล้วก็ทิ้งข้างหลังไว้
หนึ่งตัวเหรอ
ไม่ใช่พี่
ห้อยหลังเหรอ sweeper เหรอ
ไม่ใช่ละ
แล้วกูถามไอ้หลุยแป๊บว่าตอนวันนั้นตะเกตไปซ้อมกับไอ้ไอ้หลุยอะไอ้เกตโดนถอนงอกยับเลยไอ้หลุยบอกแต่มันน่าน่าจะมันน่าจะโดน
แยกกันสองฝั่งแล้วก็ทิ้งไป
ฮัลโหลไอ้หลุย
น่าจะฝั่งละฝั่งละสิบทิ้งหลัง
วันนั้นที่มึงไปซ้อมกับไอ้หมออะมึง
ตีตีตีโอบตีโอบตีโอ
มึงมึงซ้อมช้าเท่าไหร่นะ
ผู้ซ้อมทันไหมเนี่ย
แต่ตอนซ้อมอะ
ซ้อมเหรอ
อะไรนะ
อ่ะพี่ตอนบอก
ยี่ห้าหนึ่ง
ยี่ห้าหนึ่งเขาใช้แผนอะไร
ไม่รู้ว่าเขาก็เล่นปกติอ่ะ
มึงเห็นแผนห้าห้าปะ
อ่า
เห็นไหมได้เห็นไหมเขาใช้แผนห้าห้าปะ
ไฟเปิดถ้าไฟเปิดชนะก็ได้เปรียบ
เห็นเขาใช้ด้วยเหรอ
ไม้ละสิบเอ็มอยู่พี่มาโป๊กเกอร์ดิ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
มาไหนพี่มาไหน
อะไรบอกว่าไอ้ยักษ์มึงเลิกสั่งดีกว่า บอกว่าเหมือนสั่งแผนนักบอลอะไรมันรู้อะ
คนดูบอกเหรอ
ใช่
เออมันเป็นเหมือนกันมันเป็นเหมือนกันแพ้มาชนะอวยมันเป็นอย่างนี้เออคนดูเรามันจะเป็นอย่างนี้แพ้มาชนะอวยอวยแม่งอวยอวยจะลูกไข่อ่ะ
ตอนเจอกับลี่ผมได้คำชมเยอะเลยนะบอกยักษ์ยักษ์แผนดีจัดเลยยักษ์โอ้
ใช่ใช่
พอแพ้พอแพ้ได้มันเห็นพวกยักษ์แผนเหมือนนักบอลเลยผมงงเลยอ่ะ
ล้มไม่ได้เลย
มึงไม่ต้องงงมันอยู่ในช่องแชทกูเนี่ย
มันก็อยู่ปกตินี่แหละ
อันนี้จริงๆอันนี้จริงๆพี่
พอพอชนะแก๊งอะไรมานะ
โอ้โหมาเลยแผนดีมากยักษ์สุดยอดน้องโอ้แก้แผนได้ดีมากสั่งดีจัดเลยพอแพ้มานั้นยักษ์พี่ว่าแผนเองไม่ work ว่ะเป็นนักบอลดีกว่าอย่างนี้ผมยังงงเลยผมไม่กล้าสั่งเลยตอนนั้นนะผมไปก่อนเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนคนสั่งเลย
แล้วครั้งนี้ก็แค่ก็แค่ไม้เปิดชัวร์ๆ
ครั้งนี้ใครจะสั่งอ่ะเอาเลยพี่ผมไปก่อนอ่ะกลัวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวกูเอง
แต่ว่าหลักๆก็คือ
ให้ไปต่อดิ
เรื่องเรื่องคอไฟมีพี่กิตตอนนี้เป็นพี่กิตเป็นหลักแล้วครับผมก็ไปช่วยแกคอแบบว่าเวฟอีกทีหนึ่งไม่ได้สั่งอะไรเยอะครับหลักๆเป็นพี่กิตมากกว่าว่าทุกคน
มันมีน้องไอ้เคนจิไอเนี่ยคอไฟดังได้พี่
ยังโยนขี้
แบบถามว่าเก่งไหมเก่งเก่งอยู่พี่แต่ว่ามันมันมาสิ้นเดือนสิ้นเดือน
น้องไอ้เคนจิเหรอใครอ่ะ
มันชื่ออะไรวะคินเอ้ยชื่อเลนอ่ะชื่อเลนครับชื่อเลน
อ่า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 
อันนี้อันนี้เก่งโอ้โหกูเจอคน
พี่มีนี่อยู่นี่จะเข้าแก๊งอยู่ที่ว่าเป็นหัวที่น่าน่าจะคอได้นะพี่ผม
เออน่าสนใจนะ
ก็ คนนั้นก็ได้คนนั้นก็ได้
มีหลายหัวที่ที่จะเข้าจากวะ
ไม่รู้มัน
ไม่แต่แต่
แต่คนนี้ดีเห็นน้องบอกว่าคนนี้คนนี้คนนี้ดี
ชื่อชื่ออะไรที่ที่ตาฝากที่เป็นหัวแก๊งอ่ะที่คอไฟเก่งๆอ่ะ
อะไรนะ
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อตะวันเหรอ
จัก
ไม่ไม่ใช่ครับแก๊ง
แก๊งอะไร
พี่เปา
ไม่ที่จอที่เป็นหัวแก๊งอาเทน่าไง
เซนมั้งพี่
อ๋อเซน
แซนมั้ง
ใช่ครับ
เออเรื่องโคโมโดอะไรอ่ะ
ชื่อแซนใช่ไหมพี่พี่กิตพี่คิม
ใช่ใช่ใช่
แซน S E N D อ่ะ
แล้วอาเทน่าเขายุบหรอหรือว่าไง
อาเทน่าเขาบอกว่าปล่อยปล่อยปล่อยเซอร์รอเล่นแต่ story อย่างเดียว
อ๋อ
เขาก็เลยแบบว่าแบบตอนแบบกับน้องๆไงน้องๆไอ้พวกไอ้ไอซีพวกอะไรอย่างเงี้ยมันรอเล่นแต่ story อย่างเดียวมันมันบอกมันอยากเล่นแก๊ง
อืมอืมอืมเอ๊ะเหมือนเราถ้าเราเข้านี้ถ้าไอโอชามันไม่อยู่นี่เราก็มียี่สิบสามยี่สิบสี่นะขาดคนหนึ่ง
น่าจะยี่สิบสี่นะพี่เมื่อกี้เห็นยี่สิบสี่นะเนี่ยวะ
ใช่
โอชามาก็ยี่สิบห้าปะ
โอชาไม่อยู่วันนี้
อืมเพราะพรุ่งนี้พี่ก็เล่นดึกไม่ได้
พรุ่งนี้เล่นดึกไม่ได้เหรอ
เที่ยงคืนอ่ะเที่ยง limit ตีหนึ่งตีหนึ่งตีหนึ่ง
งั้น ได้ งั้น
ใช่ใช่
งั้นจะจัดมันเลยไหมล่ะแล้วผมแล้วแต่พี่อ่ะ
จัดจัดผมว่าจัดวันนี้ก็ได้จบจบไป
โอ้วันนี้เหนื่อยวันนี้น่าจะวันนี้เหนื่อย
วันนี้ผมว่าไม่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  work พี่จริงๆนะ
เดี๋ยว feel เหมือนการกินดังอีกไม่เอาหรอก
นี่เหนื่อยเหรอ
ไปจัดวันนี้ห้าทุ่มไงแล้วก็เล่นพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เออพรุ่งนี้สองทุ่มไม่หรอพี่
อืมสองทุ่มพรุ่งนี้ดีกว่าพี่
พรุ่งนี้สองทุ่มดีกว่าใช่หาทรงหาหาเซิงดีกว่า
ผมว่าวันนี้เราซ้อมกันก่อนดีกว่า
ใช่ผมอยากนั่นแหละซ้อมอ่ะเพราะว่ามันเนี้ยมันจะได้แบบไม่ไม่ไม่
หาทีมไม่ยัง
ลูกพี่แต่มันหาทีมไม่ได้นะลูกพี่ให้หลุยช่วยซ้อมไหมมัน
ได้ได้
หาทีมไม่ได้
โทรหาไอ้หลุยแป๊บไม่รู้ไอ้หลุยมันจะรับไหมแป๊บนึงนะ
นั่น
นึงนะไม่รู้ไอ้หลุยมันจะรับไหมวะแป๊บนึงนะ
หาตัวเล่หาตัวเล่
ไอ้หลุยมันไม่รับวะแป๊บนึงดิ
เขาบอกมาแผนมึงใช้ได้
ไอ้หลุยมันไม่รับอ่ะ
แก๊งโง่โง่แก๊งแผนใช้ได้กับแก๊ง
ไอ้หลุยมันไม่รับอ่ะ
หาว่าท่านมันกับชั้น
เฮ้ย
เฮ้ย
โทรไม่ติดว่ะ
โอ้ยสามรอบแล้วนะ
เฮ้ยตะหลุยทำไมไม่รับตะหลุย
มันไม่อยู่ในเมืองหรือเปล่าเอ้าอยู่นี่ว่ะฮัลโหล
ผมรออยู่
อะไรนะ
เคยอยู่แป๊บนึงพี่เล่นกันรถ
ไม่ไม่ถามก่อนวันนี้ซ้อมให้หน่อยได้ไหม
ไม่มีพี่คนพักหมดแล้ว
โอ้ยแป๊บเดียว
แล้วพี่ไม่อยู่กันเลย
ไอ้เขือล่ะเบอร์อะไรขอเบอร์ไอ้เขือหน่อยนึงเหรอ
วอสิบสองพี่
วอสิบสองโอ้ยไอ้เฮียขี้เกียจยังไงให้ผมไปเข้าวอมันเนาะ
ได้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 
เดี๋ยวถามกัน
ได้ได้สิบเลยสิบเลย
น่าจะโดนตะหลุยน่าจะโดนเพราะไม่ได้เฮล
มันพร้อมวันนี้เราก็
ฮัลโหลฮัลโหลสเต็มโพน้องพี่ขอรบกวนไปซ้อมไปซ้อมให้หน่อยได้ไหมวันเนี้ย
ตอนนี้มีคู่แล้วพี่แต่พรุ่งนี้ไม่มีครับ
โอ้
ไม่ไม่พี่
จ้างจ้าง cancel เอ็มหนึ่งได้ไหมอ่ะจ้าง cancel เงินหนึ่งเข้าแก๊ง
แต่ผมมาถามไอแลนด์เมื่อวานนี้แล้วผมถามซ้อมวันนี้แหละแต่ไอแลนด์บอกว่ายังไม่ได้ซ้อมกัน
อ่าเข้าใจว่าพี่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 สั่งไว้ไง
ดีวันนี้
พรุ่งนี้น่าจะมีลี่ได้ไหม
ใช่
น้องชาย
แล้วถามไอเจกับพี่ไอเจมันมันคุยกับ
เจได้ไหมน้องแต่ว่าถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรบอกบอกตรงๆได้เลย
พี่มันไม่น่าเกินนี่หรอก
ซ้อมซ้อมปืนไหมล่ะพี่ซ้อมปืนไหมล่ะ
ซ้อมปืนอะไร
ไม่พวกผมซ้อมปืนกันวันเนี้ย
อ๋อซ้อมปืนยังไงน้องแบบซ้อมปืนน่ะหนองปลาน่ะกว่าจะมา งัดร้านเข้ามาก่อนนะก่อนจะมีปืนอ่ะเอาเอาเอาซ้อมมันนี้พอเชิญได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกพี่รอเจก่อน
ทีมตัวมีข้าวให้แจ็คจานหนึ่งไหมน่ะ